สายลุยทางเรียบอีกหนึ่งคันเลยนะครับ Mitsubishi Triton Ralliart 2.5 ปี 2022 คันนี้นะฮะ 425,000 บาท ผ่อน 7,000 กว่าบาท หล่อแบบไหนเท่แบบไหนมาดูใกล้ ๆ เลยนะครับ ด้านหน้าหน้าเดิมนะกระจังหน้าดำๆแบบนี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ หล่อเท่มากๆนะครับ ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะฮะ ประตู4บานซ้ายขวาหน้าหลังเดิมไม่เคยถอดช่วงล่างนะฮะเกาะถนนเป็นเยี่ยมเลย สายลุยต้องยกให้เขาเลยนะครับ ด้านท้ายไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะรถใช้งานน้อยมาก โครงสร้างเดิมไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไม่เคยทำสีไมล์แท้ 35,000นะครับพวงมาลัย power วิทยุ CD MP3 นะฮะแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะคันนี้เป็นเกียร์ 5 สปีดได้กระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะครับฟิล์มเราติดให้ใหม่ เครื่องยนต์ 2.5 ครับ Common Rail DID นะครับไม่หลวมไม่เยิ้มนะฮะเทอร์โบยังอยู่เม็ดอาร์คคาหน้าน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ ตามที่บอกเลย 425,000 บาทนะครับ โปรนี้สำหรับคนที่ทักแชทช่องทางนี้เท่านั้นนะครับเสน่ห์รถบ้านสาขา 2 ถนนซ่อมสร้าง อยากได้สายลุยแบบนี้นะฮะ ทักมาเลยครับ